แอล อี ดี สีแดงกระพริบหนึ่งดวง หนึ่ง เลือกที่แถบเครื่องมือพื้นฐานหรือ Basic Tab สอง เลือกบล็อกโค้ดวนรอบ สาม เลือกที่แถบเครื่องมือ ไอ โอ สี่ เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output ห้า เปลี่ยนเป็น Output หนึ่ง สถานะเปิด หก เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ เจ็ด เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output แปด เปลี่ยนเป็น Output หนึ่ง สถานะปิด เก้า เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ สิบ เมื่อต้องการแสดงบอร์ดกดที่ลูกศรสีม่วง สิบเอ็ด เลือกที่อุปกรณ์ขับเคลื่อนหรือ Actuator สิบสอง เลือกหลอดไฟ แอล อี ดี เลือกหลอดสีแดงและนำไปไว้ที่ Output หนึ่ง สิบสาม กด Play เพื่อแสดงผล แอล อี ดี สีแดงติดดับสลับกับ แอล อี ดี สีเขียว พร้อมมีเสียงขณะติด หนึ่ง เลือกที่แถบเครื่องมือพื้นฐานหรือ Basic Tab สอง เลือกบล็อกโค้ดวนรอบ สาม เลือกที่แถบเครื่องมือ ไอ โอ สี่ เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output ห้า เปลี่ยนเป็น Output หนึ่ง สถานะเปิด หก เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ เจ็ด เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output แปด เปลี่ยนเป็น Output หนึ่ง สถานะปิด เก้า เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ สิบ เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output เปลี่ยนเป็น Output สอง สถานะเปิด สิบเอ็ด เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ สิบสอง เลือกบล็อกโค้ดเขียน Output สิบสาม เปลี่ยนเป็น Output สอง สถานะปิด สิบสี่ เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลาเพื่อกำหนดเวลาการกระพริบของหลอดไฟ สิบห้า เลือกที่แถบเครื่องมือเสียงดนตรีหรือ Music Tab สิบหก เลือกบล็อกโค้ดโน้ตดนตรีและวางไว้ตำแหน่งที่ต้องการให้เกิดเสียง สิบเจ็ด เมื่อต้องการแสดงขึ้นบอร์ดกดที่ลูกศรสีม่วง สิบแปด เลือกที่อุปกรณ์ขับเคลื่อนหรือ Actuator สิบเก้า เลือกหลอดไฟ แอล อี ดี สีแดง และนำไปไว้ที่ Output หนึ่ง ยี่สิบ เลือกหลอดไฟ แอล อี ดี สีเขียว และนำไปไว้ที่ Output สอง กด Play เพื่อแสดงผล